มันก็มีข้อเสนอหนึ่งตามมาให้ให้เรานั่งอยู่ที่นั่น แล้วก็ เล่นเกมอย่างนั้นเลยเขาบอกว่าคุณไม่ต้องไปเล่นหรอกร้านเกม เสียตังค์เปลืองตังค์
อืม
มาเล่นที่นี่แต่พัดจะผูได้เข้าไปเป็น country manager
อืม
ตอนแรกยังไม่เป็น country manager หรอก ตอนแรกเป็นแค่ partnership เพราะว่าทวิตไม่ได้จ้างใครในประเทศไทยเลย
ครับ
ผมเป็นคนแรก
อืม
ขอเสียงแฟนคลับ Bacon Time หน่อยฮอมันสะเทือน
ใช่อ๋อใช่
แบบ
ผมก็อยู่ในบรรยากาศนั้นเหมือนกันโอ้โห
โอ้โหบ้าคลั่งอ่ะ บอกฮะเข้าไปติดต่อทีม Bacon Time แต่ตอนนั้นอ่ะเราอยากได้เขามา stream บนแพลตฟอร์มเรา จุดที่น้องตกต่ำถึงที่สุด ผมคิดว่า ทีมนี้ยังมีความหวัง สิ่งที่แมทพูดว่ามันเป็นการรอคอยที่ยาวนานก็มันควรจะเกิดขึ้นตั้งนานแล้ว นะแต่คิดในการถ่ายกันถ้าเกิดว่าอีเลสมาตอนนั้น เราก็อาจจะไม่ได้ทำงานร่วมกันกับหมูหวาน
อยากให้พี่ยุ่นแบบอธิบายนิดนึงว่าเออทำไมสุดท้ายแล้วมิดพับจีมันถึงต้อง disband ไป
จริงๆอ่ะถ้าพูดแบบตรงๆนะหูคนที่ทำทีม พับจี มา แวบหนึ่งของเจ้าของทีมอ่ะมันมีความคิดที่อยากจะเลิก มาก่อนหน้านี้แล้ว พับ จี เนี่ยไม่ได้เป็นเกมที่ที่ทำขึ้นมาเพื่อจัดแข่ง e-sport ตั้งแต่แรก
สวัสดีครับยินดีต้อนรับทุกท่านสู่รายการอาบน้ำร้อน อี พี ที่สามครับก่อนอื่นขอบคุณทุกท่านก่อนเลยครับสำหรับการติดตามตั้งแต่ อี พี ที่หนึ่งในส่วนของพี่แว่นนะครับแล้วก็ อี พี ที่สองพี่เสกซ่าของเราก็ขอบคุณทุกการติดตามทุกการรับชมเลยและแล้วก็มาถึง อี พี ที่สามนะครับก็เว้นช่วงนานพอสมควรเพราะว่าแขกรับเชิญของเราเนี่ยหาตัวจับได้ยากจริงๆนะเรียกได้ว่าผมเนี่ยไปรอเขาที่ท่าน้ำทุกวันเลยวันนี้เดี๋ยวเราไปพบกันกับแขกรับเชิญของเราครับพี่ยุ่นครับสวัสดีครับสวัสดีครับโอ้โห
สวัสดีครับโอ้สวัสดีครับ สวัสดีครับผู้ชมด้วยนะครับ
เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเดี๋ยวเราลุยกันเลยดีกว่าครับพี่ยุ่นครับ
ครับผม
ก็แหมพูดถึงพี่ยุ่นผมเชื่อว่ามีหลายคนที่รู้จักพี่ยุ่นเป็นอย่างดีแล้วแล้วก็ยังมีบางคนที่งงพี่ยุ่นเป็นใครพี่ยุ่นมาจากไหนแล้วเกี่ยวข้องอะไรกับทีม e-sport ชื่อดังในบ้านเราเดี๋ยวให้พี่ยุ่นแนะนำตัวเองสักนิดนึงครับ
นั่นน่าจะแบบเขาเรียกอะไรนะ น้องๆรุ่นหลังเกิดไม่ทันอะไรอย่างงี้ป่ะ
อ่า
แก่เกินว่ะ
<laughs> เราอยู่ยุคนู้นเนี่ย
เหมือนแก่เกิน เนาะก็จริงๆเอ่อ ถ้าจะว่าไปแล้วผมก็ทำงานในวงการเกมมาประมาณสัก น่าจะยี่สิบกว่าปีแล้วนะยี่สิบห้าปีอะไรอย่างเงี้ยมันก็ นานคนรุ่นใหม่คนรุ่นใหม่ไม่รู้จักก็ไม่แปลกเรียกอย่างนี้แล้วกันยุคบุกเบิกที่อินเทอร์เน็ตเข้ามาในบ้านเราเนาะถือว่าเป็นยุคของเกมเริ่มขึ้นแล้วกันจริงๆ Metaverse มันเริ่มต้นแต่ยุคนั้นนะคนทั่วไปอาจจะไม่รู้
ครับ
ถูกปะ Metaverse ของเราคือโลกของเกมโลกที่เราไป
ใช่
roleplay ใช้ชีวิตจริงในเกมนะครับก็ตั้งแต่ยุคแรกๆตอนนั้นที่อินเทอร์เน็ตเข้ามาก็เป็นเกมเมอร์ธรรมดาครับ เล่นเกมธรรมดาแต่เรารู้สึกว่าเฮ้ยเรียกว่าเป็นเกมเมอร์ที่ พยายามหาเงินหาช่องทางทำเงินเกี่ยวกับเกมแล้วกัน นะครับจนมาถึงยุคที่เรารู้สึกว่าเฮ้ย มีคนสนใจในสิ่งที่เราขายเราใช้เวลาในการฟาร์มเนาะใช้เวลาในการเล่นเกมหาสิ่งที่มันหายากในเกมมาเป็นมาไว้ในครอบครองพอเรามีเยอะ เราก็ขายแล้วก็แจกจำหน่ายซึ่งเมื่อก่อนอ่ะไม่มีใครยอมรับหรอก มันเอ๊ะทำได้เหรอเอ๊ะมันหลอกลวงหรือเปล่าหรืออะไรยังไงเนาะแต่ว่า เอ่อมันถึงจุดที่ มีคนเข้าใจในมูลค่าของมัน ตอนนั้นเป็นฝั่งคนที่ทำหนังสือเกมก็คือ คอมเกมเมอร์เนาะ
อ๋อคอมเกมเมอร์นิตยสารเกมชื่อดัง
ใช่ พอมีนิตยสารติดต่อเข้ามา ตอนนั้นมันยังไม่เป็นคอมเกมเมอร์เลย
ครับ
นะครับเด็กเด็กเด็กรุ่นใหม่อาจจะตอนนี้เห็นแค่เว็บไซต์ของคอมเกมเมอร์แล้วเนาะแต่เมื่อก่อนมันเป็นหนังสือนะครับซึ่งเอ่อเขาก็ทำเป็นบริษัทที่ทำหนังสือเกมคู่มือเกมบทสรุปของเกมติดต่อเข้ามาเพื่อขอซื้อ
อืม
item ก็
เกมเกมอะไรที่พี่ยุ่นขายครับ
Ragnarok ครับ
นั่นไง <laughs> ตำนาน
Bunny Hairband
อ๋อบันนี่รักบวกสองสมัยนั้น
ตอนนั้นหา ตอนนั้นหาตอนนั้นหายากยังไม่มีตีบวกด้วยซ้ำมันนี่
อ่า
คือหายากมากแต่เรามีสิบอัน
โอ้โห
แล้ว เออตอนนั้นเขาถามว่ามีเท่าไหร่ตอนนั้นห้าพันแต่เขาซื้อสิบอัน
อันอันละเท่ามาเท่าไหร่ครับพี่ยุ่นสมัยนั้น
ธุรกิจก็เลยเกิดขึ้นตอนนั้นว่าโอ้โห เรามันไม่ได้แบบ ก็เป็นธรรมดานะแต่เราเดินทางมาขายเราก็เลยรู้ว่าอ๋อเขาเห็นมูลค่าเขาไปทำอะไรผมก็ถามพอมาถึงอ่ะเจ้าของเขาบอกว่าผมเอาไปให้คนที่ซื้อหนังสือของผมตัดส่งชิงโชคเพื่อคนที่ได้ก็จะได้หมวกนี้ไปบอกโอ้โห เออว่ามันก็มีแบบนี้ด้วยเหรอเขาแต่พอคุยกันตรงนั้นก็เลยเข้าใจว่าโอเค เรารู้แล้วมันมีคนรับซื้อมันมีคนที่สนใจอ่าแต่ว่ามันก็มีข้อเสนอหนึ่งตามมาให้ให้เรานั่งอยู่ที่นั่นแล้วก็ เล่นเกมอย่างนั้นเลยเขาบอกว่าคุณไม่ต้องไปเล่นหรอกร้านเกมเสียตังค์เปลืองตังค์
อ๋อ
มาเล่นที่นี่ อันนี้คือเครื่องของคุณเลย แล้วก็ ผมจ่ายค่าแรงให้ด้วย วันละสองร้อยฮะ โอ้เฮ้ย เลิกเรียนเลยตอนนั้นเลิกเรียนนั่นเป็นจุดเริ่มต้นของการที่แบบเรารู้สึกว่า เข้าสู่เส้นทางอาชีพที่มันเป็นฝั่งเกมจริงๆ จนถึงตรงนั้นนะเรารู้สึกว่าเฮ้ยถ้าเราเขียนบทความได้คือคือก่อนหน้านี้ที่ที่เรามาเรามานั่งเล่นเกมทุกวันเราก็แค่บอกเขาว่าเราทำอะไรถูกปะถ้าเราเขียนเองได้เราบอกเล่า ลงไปเป็นตัวหนังสือได้อะ เราจะได้เงินเพิ่มเว้ยจากการที่เรา เป็นคอลัมนิสต์เขาเรียกกันนะ
อ่าคอลัมนิสต์ใช่ใช่อ่า
เขาเรียกนักเขียนมากกว่านักเขียนบอกโอเคตอนนั้นก็เลยเกิด เกิดนามปากกา Mermaid ขึ้นมา
นี่เมอร์เมด
อ่าก็คือ เอ็ม เอ็ม นะครับใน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 ยุคหลังๆก็เรียก
อ่า
เอ็ม เอ็ม เนาะเรียก Mermaid มันน่ารักไป หน้าเราดูดูดันเกินนะครับก็เลยเป็นชื่อย่อ
ครับ
เอ็ม เอ็ม ตั้งแต่อ่าเป็นชื่อย่อ เอ็ม เอ็ม แต่ชื่อย่อ เอ็ม เอ็ม เนี่ยมันมาได้ตอนที่เรา เข้าไปทำงานฝั่ง e-sport แล้วหลังจากเราทำงานฝั่งหนังสือ อ่าทำคู่มือเกมทำบทสรุปอะไรต่างๆเนาะมันก็มาถึงจุดที่เรา อยากรู้ว่า ค่ายเกมต่างๆอ่ะ เขาได้เงินมายังไงเขามาซื้อ ad โฆษณาในหนังสือ
ครับ
เรารู้ขั้นตอนเรื่องของการผลิตหนังสือเล่มนึงและว่าโอเคมันต้องมีการเขียนมีการพิสูจน์อักษรตรวจสอบ layout จัด artwork ส่งเล่มส่งเพลทตีพิมพ์เรารู้ขั้นตอนหมดแล้ว
ครับ อืม
จนถึงเราเป็นแบบบรรณาธิการของหนังสือเล่มหนึ่งเนาะเราก็รู้แล้วว่าโอ้ยโอเคว่ะ ทำหนังสือมาทำอย่างนี้แต่ว่า ฝั่งเกมอ่ะมันทำยังไงทุกวันเราเล่นเกมเราไม่ได้คิดเนาะเติมเงินเล่นเกมนู่นนั่นนี่เราก็สงสัยเนาะว่าลูกค้า
ครับ
เขาเอาเงินที่ไหนมาซื้อโฆษณาซื้อ ad โฆษณาหนังสือเราเราก็เลยได้ลองได้มีโอกาสลองไปทำพวกค่ายเกมตอนนั้นก็เป็นค่ายเกม ซินเซียแลนด์ออนไลน์
ซีซีอ๋อแรงเลย
ตอนนั้นก็เข้าไปเป็น game planner ที่นั่นก็เรียกได้ว่า ได้ทำงานใน part ของคนที่เป็น Publisher เนาะอ่าเอาเกมเข้ามาเปิดซื้อเกมเข้ามาเปิดทำรายได้ยังไงทำนำ patch อ่ารู้ว่าคือเราไม่ได้เขียนเกมเอง เราก็ต้องติดต่อกับฝั่งต่างประเทศเพื่อให้ทำ patch ต่างๆ ให้มันเหมาะกับคนไทย ให้มันเหมาะกับคนเล่นคนไทยเนาะใช้เวลาในค่ายเกมประมาณสัก สาม ปีมั้งก็กลับมาที่คอมเมอร์กลับมาที่คอมเมอร์ก็รู้สึกว่าเอ้ยเราก็เรียนรู้ว่าหมดแล้วว่ายังไม่มีอะไรแปลกๆใหม่ๆให้เราทำก็เลยโดนจำหน่ายไปที่ไปเป็น developer อีกตอนนี้ไปเป็นบริษัทที่ทำเกมเอง d b u s Game Indie อ่า d b u s Game Indie ก็เป็นค่ายเกมไทย
แต่ละแต่ละชื่อเรียกว่าคนรุ่นใหม่นี่ไม่ทันแน่นอน
เก่ากึกเก่ากึก สมัยนั้นก็ d b u s Game Indie ก็ทำเกมอ่าอสุรา
อสุราอ๋อ
อ่าอสุราแล้วเป็นเกมมันคล้ายๆอ่ามีแรงบันดาลใจจาก Ragnarok
ครับ
นะครับคล้ายๆกันเลย แต่เป็นฝีมือคนไทยนะครับแล้วก็เอาเกมเกมต่างประเทศ ชื่อเกม God War เข้ามาเปิดด้วยนะครับในนามของเกมดีก็คือพูดง่ายๆเป็นทั้ง Publisher เป็นทั้ง Developer
อ่าฮะ
ทั้งสองอย่างเราก็ได้รู้ว่าอ๋อการทำงานใกล้ชิดกับ Developer เนี่ยมันเป็นแบบนี้เอง เพราะว่าสมัยก่อน dev มันอยู่ต่างประเทศเนาะเกาหลีเราก็คุยภาษาอังกฤษนู่นนั่นนี่กับมันแบบบางทีมันสัปดาห์หนึ่งอ่ะกว่าจะแบบได้feedback ได้อะไรกลับมา อันนี้เราเดินข้ามห้องไปเคาะประตูเลย เอาแบบนี้เอาแบบนี้เอาแบบนี้
อ๋อ
มันก็จะเร็วขึ้นเนาะเพราะฉะนั้นเราก็ครอบคลุมในเรื่องของธุรกิจฝั่งเกมพอสมควรแล้วก็เรียกว่าได้องค์ความรู้มา
ครับ
พอสมควรแล้วแหละ แต่ว่าเราก็มองว่าการเป็นคนเล่นก็ยังสนุกที่สุดอยู่ดีนะจนเรากลับมาที่คอมพิวเตอร์อีกทีตอนนี้ก็เราเราก็มาอยู่ดูเกี่ยวเรื่องของการทำ e-sport ตอนนั้นก็คือทำควบคู่สองอย่าง เราทำเป็นสมาคม e-sport ด้วย
อ๋อ
ตั้งแต่ตอนแรกๆเนาะเป็นยุคแรก
พี่พี่ยุ่นเป็นนายกคนแรกเลยป่ะครับ
ๆเลย ใช่ก็เรียกว่าเป็นเขาเรียกเป็นอุปนายกแล้วกัน เพราะว่าจริงๆเหนือเหนือกว่านายกก็ยังมีบอสของนายกอีกทีเนาะ
อ่าครับ
ซึ่งมันยังไม่เป็นแบบ organization ที่เป็นทางการ ยังไม่ได้ขึ้นตรงกับรัฐบาลหรืออะไรต่างๆ แต่ว่าเราต้องทำเพื่อที่เราจะได้ไปแข่งระดับ international กับเขา มัน requirement ว่าเราต้องมีสมาคม e-sport ในประเทศไทย
พี่ยุ่น
เราก็เลยต้องตั้ง
พี่ยุ่นจะไปถือเป็นคนก่อตั้ง
นะครับ เอ
สมาคมนี้เลย่ไหมครับ
อ เป็นยุคก่อตั้งแล้วกันครับ เพราะว่าตอนแรกตอนที่ผมตอนที่ทำอ่ะมันก็รวมตัวกับคนที่อยู่ในอุตสาหกรรม
ครับ
หลาย ๆ คนเนาะมีแนวคิดร่วมกันแล้วก็ผลักดันร่วมกัน
คนที่อยู่ในอุตสาหกรรมเวลานั้นช่วยกัน
ใช่ครับใช่ครับ แต่ว่ามันคือจุดเริ่มอะเนาะเราก็ไม่รู้อะไรถูกอะไรผิดไม่มีใครมีประสบการณ์ทางด้านนี้แต่ว่ามันต้องตั้งเนาะรวมกับผมหลัก
ครับ
ๆ ตอนนั้นผมดูแลเรื่องฝั่ง ที จี พี แอล อ่า Thailand Game Professional League ซึ่งเป็นอีกขาหนึ่งของ Comgamer ที่เป็นขา e-sport
ครับ
พากย์เกม ผมก็เลยได้ได้ได้ชื่อ เอ็ม เอ็ม มาเพราะว่าผมพากย์เกม Dota
โดตา
อะไรแบบนี้
ตั้งแต่ซุปไทยไซเบอร์เกมตอนนั้นเลย
นะครับ ใช่ครับใช่เริ่มเริ่มมาตั้งแต่ตอนแรกตอนแรกก็ไม่ได้อยากพากย์แต่ว่าก็มีคนบอกว่าเฮ้ยพากย์เถอะพากย์ก็มีคนคะยั้นคะยอ ก็เลยเอ่อได้เรียนรู้เรื่องของการอ่าเป็นนักพากย์เรื่องของการ organize จัดงาน ต่างๆ เอาใน e-sport เล็กๆอ่ะเราเราเริ่มทำผับซ้อมตั้งแต่ ที ไอ สาม เนาะ
ครับ
ก็เราก็เฮโลเขาด้วยไม่รู้เรื่องอะไรหรอกติดต่อนู่นนั่นนี่ทำเองเป็น watch party ของของงาน
ครับ
ที ไอ นะครับอันนั้นก็เป็นผ่านของการทำ e-sport ทำหลายเกมไม่ใช่ว่าเกม Dota เกมเดียวเกมไหนที่เป็นกระแสเกมไหนที่เรียกได้ว่าเกมไหนที่ Publisher เขาอยากโปรโมทอยากทำ e-sport อยากจัดแข่ง เราเข้าไปร่วมด้วยหมด เอาตรง Thailand Game Show ในยุคแรกๆอ่ะผมก็อยู่ในยุคที่เราลุยงานช่วงนั้นด้วยกัน จากถึงตรงนั้น part e-sport มาถึงจุดเปลี่ยนสำคัญอีกจุดหนึ่งคือมาที่ Twitch ที วี
อ๋อ
นะครับ Twitch ที วี ก็เป็นแพลตฟอร์ม live stream เกมที่พวกเราก็รู้จักกันดีเนาะในวงการ เพราะว่าค่อนข้างส่งผลต่อการเปลี่ยนแปลงของวงการเกมบ้านเราพอสมควรนะครับยุคสตรีมเมอร์ตอนนั้นจะพลัดจับผลูได้เข้าไปเป็น Country Manager
อืมครับ
ตอนแรกก็ยังไม่เป็น Country Manager หรอก ตอนแรกเป็นแค่ Partnership เพราะว่า Twitch ไม่ได้จ้างใครในประเทศไทยเลย
ครับ
ผมเป็นคนแรก
อืม
นะครับตอนนั้นได้เจอเจ้าแมทเพื่อนผมนะครับเขาดูแล Southeast Asia ของฝั่ง Twitch เขาอยากได้คนมาช่วยงานดูแลคนดูแลฝั่งไทย ก็เลยได้มีโอกาสได้ทำงานร่วมกัน ตอนนั้นก็เป็นจุดเริ่มที่เราได้มีอาชีพสตรีมเมอร์กันจริงๆจัง
ครับ
เหตุเกิดเพราะว่ามันมีมันมีแนวคิดของผมที่ทาง Twitch หรือทางแมทอ่ะเขาโอเค แล้วก็ไปปรับก็คือให้เงินเดือนเลย จุดนั้นคือจุดที่ทำให้อาชีพสตรีมเมอร์เกิดขึ้นจริง ผมเซ็นประมาณ สามร้อย กว่าสัญญา
ช่วงนั้นเห็นแบบถ่ายโปรไฟล์แบบหน้าดำครึ่งหนึ่งแบบที่แบบพร้อมใจกันผมจำได้เลยที่แบบ
ที่เป็นสตรีมเมอร์ เอาใช่ใช่ครับ
Twitch เพิ่งแบบยุคพี่ยุ่นมาแบบเต็มที่ละ
ใช่ครับ คือผมมองว่าถ้าคุณรู้สึกรักที่ทำงานอะ
ครับ
แล้วก็มีเป้าหมายเดียวกันอะมันจะไปได้ เขาอยู่ได้เราอยู่ได้เนาะแล้วทุกคนเวลาทำพร้อมกันอะมันเป็นมันเป็นแรงกระเพื่อมอะสตรีมเมอร์ทุกคนทำ
อ่าใช่ใช่
ไม่ว่าเราจะพูดอะไรเสียงเราดังอยู่แล้ว
ครับ
นะครับเพราะฉะนั้นตอนนั้นมันก็เลยอยู่ในทิศทางที่ดีเราจัดงาน Thailand Game Show มีบูธเอ่อเขาเรียกอะไรเราไปซื้อบูธจัดบูธของ Twitch ในงาน
อืม
คนแห่แหนมากมายเพราะว่าเรา
ก็มา meet and greet มาเจอสตรีมเมอร์ด้วยใช่
ใช่ใช่ก็เลย
มันเป็นภาพใหญ่มาก
ใช่ครับผมเซ็นสามร้อยสัญญาภายในแบบเวลาไม่กี่เดือนทำให้สตรีเอ่อ Twitch ค่อนข้างจะยึดตลาด
อืม
ตอนนั้นนะครับจนมันมีการเปลี่ยนแปลงต่างๆนั่นแหละผมถึงออกจาก Twitch มา แล้วก็มาตั้งบริษัทของตัวเอง นั่นคือ ampverse ในปัจจุบันนะครับก็เรียกได้ว่าลองผิดลองถูกมาเยอะ
ครับ
นะครับจนเราเราคิดว่าเราควรจะลองลองทำธุรกิจของเราเองละสะสมวิชามาพอสมควรไหนลองทำแบบสไตล์เราดีวะ
ครับ
ก็เลยมาทำ ampverse จริงๆก็เริ่มต้นจากแมทสองคนนั่นแหละครับแล้วก็มาเริ่มมีเขาเรียกอะไร
ครับ
co-founder คนอื่นที่แบบเขาเป็นจิ๊กซอว์สำคัญในการที่ทำให้บริษัทมันเป็นบริษัทได้
ครับ อืมครับ
แล้วกันผมง่อยๆคนเล่นเกมสองคนเนาะอยากจะทำบริษัทของตัวเองเนาะก็คิดได้เนาะ
ครับ
ก็
อืม
คือมันก็บ้าบิ่นดีแต่ว่าเออเราก็ยังมีวันนี้เนาะ ampverse ก็ห้าปีแล้วนะครับแป๊บเดียวเอง
โอ้โหแต่
นะครับ
ผมเผลอๆจับพลัดจับผลูห้าปีนะพี่ยุ่น
ใช่ครับก็จะอย่างที่บอกถ้าเราทำง่อยๆกันสองคนมันอาจจะ ไม่ยาวนานขนาดนี้
ครับ
แล้วก็อาจจะไม่ประสบความสำเร็จก็ได้ใครจะรู้เนาะแต่ว่าพอมันมีคนเพื่อนร่วมทาง มีคนลงทุน มีคนเชื่อมั่นในแนวคิดของเราอะไรครับมันก็ต่อยอดได้
ครับ ครับ
นะครับแต่หลักๆก็คือแรกๆเราถ้าเราทำบริษัทของเราเอง เราต้องใช้เงินของเราเองถูกไหม
ถูกต้อง
พอถ้าบริษัทของเรามีกำไรอ่ะมันก็ไม่ได้ใช้เงินของกูเองใช่ไหมคือตั้งแต่แรกอ่ะเราบริษัทเรามีกำไรตั้งแต่แรกอยู่แล้วนายทุนเลยมองเห็น
อ่าฮะ ครับ
ว่าหุยเราไปเล่นไปเนี่ยมัน scalable ได้มัน scale up ได้มันแบบน่าลงทุนนะ
ครับ
เปิดให้คนลงทุนไหมล่ะ
เอาก็จอยกัน
ก็เปิดให้คนลงทุนเลยมึงหาคนลงทุนได้ใช่ไหมมึงก็มาก็คือใช้เงินของคนอื่น
ครับ
แล้วก็ให้เงินเดือนตัวเองจ่ายเงินเดือนลูกน้องก็เรียกได้ว่ามันตอบโจทย์เนาะ
ครับ
เราก็ไม่ต้องมารับความเสี่ยงเองแต่แต่มันต่างกันตรงที่ว่าอันนี้มันอยู่ในทิศทางที่เราควบคุมได้
ครับ
แล้วกันเราเป็นคนกุมบังเหียนเรือมันก็
แสดงว่าพี่ยุ่นก็เล็งเห็นถึงอุตสาหกรรม e-sport ในในบ้านเรา
พูดถึงทีม e-sport เนาะจริงๆผมก็ผูกพันกับ e-sport มาสมควรดูการแข่งดูอะไรต่างๆมาจนรู้สึกว่ามันมีทีมที่เรา support อยู่แล้วกันจริงๆมันเริ่มจากทีมของต่างประเทศเนาะเป็นต่างประเทศก็ทีมต่างประเทศคือทีมนาวีรู้อยู่แล้วว่าเฮ้ยแม่งมีพลังว่ะทีม
ครับ
e-sport มีพลังมีคนติดตามมีคนสนใจทุกครั้งที่ทีมนาวีแข่งไม่ว่าแข่งกับทีมอะไรก็ไม่รู้แต่ยอดมันจะพุ่ง
อ่า มีคนไปดูตลอดอ่า
บอกเฮ้ย เจ๋งว่ะเราเป็นแฟนไปโดยไม่รู้ตัว
ครับ
คือถ้าเกิดเราอยากได้ engagement เราพากคู่นาวีเราก็รู้ว่าโอ้คนที่ชื่นชอบ e-sport คนที่ติดตามดู e-sport เหมือนติดตามฟุตบอลเลยว่ะ
อืม
เหมือนแมนยูแข่งใช่ปะ
ครับ
เอาลิเวอร์พูลแข่งคนก็ตามไปดูไม่ว่าแข่งกับทีมอะไรก็ตามบอกเฮ้ยมันใช่ในไทยมาถึงทีมที่ผมแบบเริ่มเห็นชัดเจนคือ
อ่า
เอ็ม ไอ ที เอช แน่นอนเลยแบบมิดแข่งคนดู
อ่าถูกต้อง
มิดไปงานออฟไลน์คนไปบอกเฮ้ยที่ไทยก็มีเหมือนกันนี่ว่ะ
อ่า
เออจะมาถึง Bacon Time เหมือนกันคือผมเป็นคนที่ไม่เล่น อาร์ วี ตั้งแต่แรกแบบเราเป็นแบบ MOBA แบบ พี ซี Gamer จริงจังผมว่ามันเล่นบน พี ซี ดิ Dota
อ่า
เออหรือคือแบบเล่นอะไรบนบนมือถือมันจะแบบไปมันไม่ได้โชว์ skill ขนาดนั้นน่ะเออ
ไม่ได้ไม่ได้ feel ไม่ได้ feel เหมือนว่าเออเล่นในคอม
เออมันเล่นในคอมเราก็เป็นแฟน Dota เนาะเราก็เลยแบบเหมือน
ครับ
anti อาร์ วี นิดๆเกมมือถือบอกมันไม่ตอบโจทย์หรอกมันจะไปมันได้ไงวะแต่ผมไปดูแข่งออฟไลน์น่าจะเป็นที่งานที่การีน่าจัดนะครับที่น่าจะเป็นเอ่อไบเทคบางนา
น่าจะเป็นยุค Garena Star League ช่วงนั้นที่จัดงานใช่
อ่ายุคยุคยุคต้นต้นแรกๆอ่ะ
อ่าช่วงแรก
ผมว่าเบคอนแรกๆตอนนั้นนัดชิงผมจำได้ว่าเป็นเบคอนกับบาซ่าโหเสียงเชียร์แบบ ก็นักพากย์อะเนาะเขาก็ hype ขอเสียงแฟนคลับบาซ่าหน่อยคนก็เฮเฮ้ ขอเสียงแฟนคลับ Bacon Time หน่อยฮอมันสะเทือน
ใช่อ๋อใช่
แบบ
ผมก็อยู่ในบรรยากาศนั้นเหมือนกันโอ้โห
โอ้โหบ้าคลั่งอ่ะ ฮะ นี่มันถึงขั้นนี้แล้วเหรอ Bacon Time ทำได้ว่ะฐานแฟนคลับ Bacon Time นะโอ้โหทำให้ผมรู้สึกว่าทีมนี้มันต่อยอดได้ เคยเข้าไปติดต่อทีม Bacon Time แต่ตอนนั้นอ่ะเราอยากได้เขามา stream บนแพลตฟอร์มเราพอเรารู้แล้วไอ้ ดังแน่นอน
มีแฟนคลับอ่า
ถ้างานออฟไลน์แฟนคลับเยอะขนาดนี้ออนไลน์ไม่ต้องห่วง
ครับ
มา stream บนแพลตฟอร์มพี่สิ ไม่รู้มันติดอะไร จน มารู้ความลับสวรรค์ เพราะว่า Garena ทำแพลตฟอร์มของตัวเองตอนนั้นก็เลย ยังไม่ได้มีโอกาสได้ร่วมงานกันกับ Bacon Time อันนั้นครั้งที่หนึ่งนะ
แต่ก็เฝ้าดูอยู่ตลอดเวลา
ครั้งที่หนึ่งครั้งที่สอง ความพยายามครั้งที่สองเกิดขึ้นณตอนนั้นเราทำบริษัทของตัวเองนะครั้งที่สองที่เข้าไปนะผมทำกำลังกำลังเริ่มต้นก่อสร้าง
ครับ
ampverse เรามองว่ามันเป็น ไอ พี ที่ขายได้ อ่ารวมกับน้องๆเนี่ย น่าจะเริ่มแบบ เขาเรียกอะไรอะ ประสบปัญหาในการทำธุรกิจแล้ว
ครับ
เขาเป็นเด็กห้าตัวรวมรวมห้าคนรวมตัวกันเนาะในการทำธุรกิจมันไม่ง่ายขนาดนั้นอะ
เออ
เราคิดว่าเราเราน่าจะทำได้เราเข้าเป็นผู้ปรึกษาได้ ครั้งที่สองเข้าไปนัดพบกลายเป็นว่าเขานัดพบที่ ไอ ที City
อ๋อ
เราช้าไปอีกแล้ว
อ๋อเพราะตอนนั้นเขามีทีมเป็นสปอนเซอร์ main sponsor ไอ
เขาไปอยู่ อ่าเขาไปอยู่ under ไอ
ที City Bacon อ่า
ที City นะครับก็เลยกลายเป็นว่าคนที่มาคุย คนที่ตัดสินใจได้ไม่ใช่น้องๆแต่เป็น ไอ ที City อ่าของพวกเราโอ้โห ก็ยากอีกอะเขาก็ถือสิทธิ์ของ
อ่า
ไอ ที City Bacon เนาะเพราะก็เข้าใจเขาสนับสนุนทีมนี้มาตั้งแต่แรก
ครับ
ก็อกหักไปอีก ครั้งที่สามถึงได้ครับครั้งที่สามเราเราพบว่าน้องอ่ะเจอปัญหาหลายเรื่อง หลายเรื่องหนักกว่าเดิมมรสุมชีวิตเลย จุดที่น้องตกต่ำถึงขีดสุดผมคิดว่า ทีมนี้ยังมีความหวัง ยังมีแฟน support แม้ว่าเขาจะ ไม่ได้อยู่จุดสูงสุดแล้ว
อืม
ถ้าเราพาเขากลับมาได้มันจะเป็น เป็นอะไรที่ดีเป็น moment ที่แฟนๆจะจดจำแน่นอนก็เลยเข้าไปครั้งนี้ก็เลยได้
สำเร็จแล้ว Third time lucky
อืม ใช่ครับ third time ก็คืออย่างที่บอกแหละครับเราเห็นความหวัง เห็นคนที่ support Bacon Time แม้ว่าเขาจะลงในจุดที่ต่ำสุดผมเลยคิดว่า เราพาเขากลับมาได้ถ้าแฟนๆยังเชื่อมั่น ก็เลยได้เบคอนมาอยู่ในความดูแลของเราพ
<laughs> แตู่พี่ยุ่น
ดง่ายๆเราเราซื้อเบคอนมา
พี่ยุ่นเข้าไปในช่วงที่ทีม Bacon Time เนี่ยต้องบอกว่ามีเป็นช่วงที่มีปัญหามากที่สุดด้วยแล้วก็ไม่ได้เล่นในลีกสูงสุดด้วยพี่ยุ่นใช้เวลาแก้ปัญหาหรือว่าจัดการปัญหาตรงเนี้ยจนทุกอย่างเข้าร่องเข้ารอยจนจนมาเป็นเบคอนทุกวันเนี้ย
ใช่
ระยะเวลาที่พี่ยุ่นเข้าไปจัดการแล้วแล้วการจัดการของพี่ยุ่นหลักๆเลยอะพี่ยุ่นทำอย่างไรกับมันบ้าง
อืม จริงๆคือผมว่าสิ่งที่มันต้องเริ่มต้นก่อนคือ ก่อเกิดความเชื่อใจ ระหว่างน้องกับเรา
อืม
เขาเขาก็ เขาก็เคยร่วมงานกับหลาย ๆ เจ้าเนาะก็ไม่รู้ว่าด้วยความเด็กของเขาด้วยความไม่รู้หรือว่าเป็นเพราะ มันเป็นปัญหาระหว่างการร่วมงานกันอะผมเข้าใจ
อืม
แต่ต้องทำให้น้องเข้าใจเชื่อใจเราก่อนว่าเราคิดเหมือนกัน เราเป็นเกมเมอร์ เราไม่ได้ผลประโยชน์ของเราคือมีร่วมกัน เราไม่ได้มากอบโกยในช่วงที่เขาดัง
ครับ
แต่เรามากอบกู้ในช่วงที่เขาตกต่ำมันต้อง คิดกลับกันตรงนั้น
ครับ
นะครับก็ก่อเกิดจากความเชื่อใจ เราก็เข้าไปดูที่แคมป์เราเข้าไปดูปัญหา ว่าจริง ๆ แล้วปัญหาทั้งหมดเกิดจากอะไรเราก็ซอสเอาออกมาให้เขาได้เห็น เราก็ค่อยแก้ปัญหาไปทีละจุด ตั้งแต่เรื่องของ ความหลังความหวังแรกแล้วกัน เรื่องของความหวังแรกในการที่เอาเขากลับมาอยู่ในโปรลีก
อืม
เออผมต้องไปศึกษาโครงสร้างลีกนะ ไม่รู้นะว่าลีกนี้มันต้องใช้เงิน
อ่า
หลายล้านในการที่จะแบบ
เข้าใจครับ
เข้าร่วมเนาะมันไม่ง่าย อาจจะถ้าอูอยู่อยู่ในจุดแรก
<laughs> ครับ
ๆ ที่ทำทีม อาร์ โอ วี ด้วย
ครับ
ก็จะรู้นะครับ มันก็ไม่ง่าย ไม่ได้มีเงินอย่างเดียวก็ไม่ได้ทำได้ คุณต้องมีได้รับการยอมรับจากฝั่งของ Garena ด้วยว่าคุณไม่ทิ้ง
อืม
ทีม นะครับ ก็เลยหาทางพาเขากลับมาสู่ลีกสูงสุด นะครับไม่ที่ที่เขาเคยทำได้ดี นะครับแรกๆโอ้ตอนดิวิชั่นก็ยังผลงานสเปะสปะเราเห็นแล้ว เขาก็พยายามแหละ แต่มันก็มีปัญหาภายในมีความขัดแย้ง มีความไม่เข้าใจกันระหว่างเพื่อนร่วมทีม ทีมที่เคยดังมาก่อน จนมาถึงที่มันทีมมีปัญหาเนาะแล้วก็ down ลงมา มันก็ สภาพจิตใจมันก็ปรวนแปรปรวนอยู่แล้ว
ครับ
ก็ต้องมา fix ในเรื่องของ line up ผู้เล่น นะครับ แบ่งสรรหน้าแบ่งปันจัดสรรหน้าที่กันดีๆ เพราะว่า เรา เรารู้ว่า ทีมอีสปอร์ตถ้ามันจะเติบโตได้รากฐานต้องแข็งแรง มันต้องต่างคนต่างทำหน้าที่ของตัวเอง มีความรับผิดชอบของตัวเอง เออ เราก็เลย จัดสรรหน้าที่ให้พวกเขา ใครที่อยากเล่นมาทางนี้
อืม
นักกีฬา รุ่นเก่ารุ่นรุ่นโตเนาะยังแข่งได้ยังเล่นได้ยังมีไฟมาทางนี้ อ่าไอ อ่าไม่อยากเล่นแล้ว อยากเป็นสตรีมเมอร์มาทางนี้ อยากไปเป็น brand ambassador เอ่ออยากทำคอนเทนต์แล้วกัน
ครับ
มาทางนี้ เอ่ออยากอยู่หลังบ้านมาทางนี้ แบบ แยกตะกร้าเลย อ่าใช้เวลาครับ แล้วก็ต้องคุย one on one หลายครั้งหลายคน เพื่อให้แน่ใจว่า ทางที่เขาเลือกอะ เรา support ได้
ครับ
นะครับ เรา เราต้องอยู่ในจุดที่ว่า เขาเรียกอะไรอะ เราต้องบอกเขาว่า เราไม่ได้อยากทิ้งใครไปเลยสักคนเราบอกอย่างนี้แล้วกัน
อืม
เนาะเราอยากให้ทุกคนน่ะอยู่ร่วมในวันที่เราสำเร็จ นะครับ เราเราบอกน้องอย่างนั้นบอกว่าเฮ้ยมึงอย่าไปซีเรียสมึงไม่จำเป็นต้องแข่งอย่างเดียว มึงมีหน้าที่อื่นให้ทำดิมึงมีหน้าที่อื่นให้ทำมึงอยากทำอะไรมึงบอกมาก่อน
อ๋อมันก็เลยเป็นภาพที่แบบว่าหลายคนที่แบบไอ้นี่ก็เอามาเป็น brand ambassador เอามา stream เอามาทำกิ่จกรรมร่วมกันกับ
ใช
player หน้าใหม่หรืออะไรเนี้ยก็แบบสามารถอยู่ในสโมสรนี้ได้ก็ไม่ต้องออกไปไหน
ใช่ครับ เพราะว่าเมื่อก่อนอ่ะนักกีฬาเขามองว่าทีมทีมอาจจะมองแค่ว่ากูอยากเป็นคนสำคัญของทีมอ่ะกูต้องเป็นนักแข่ง
ต้องแข่งเท่านั้นอ่า
ห้าคนแรกเท่านั้นแต่
อ่า
แล้วใครทำหลังบ้านก็งงวะเวลามี merchandise นู่นนี่จริงๆเขาก็มีทีมงานหลังบ้านมีเพื่อนๆเขาช่วยกันทำเนาะ
ครับ
ซึ่ง เอาตรงป่ะบางคนก็ทำเพราะอยากช่วยแบบมีเงินเดือนอะไรไหม
อ่า
<laughs> อ่าหมื่นบาทอะไรเงี้ยแปดพันบาทอะไรก็มองว่าเฮ้ยกูจะไปโฟกัสอะไรได้มากวะถูกป่ะเขาก็มีงานหลักของเขาพูดง่ายๆอ่ะเอาเป็นงานหลักไม่ได้อ่ะ
ครับ
เออมันก็เลยบอกว่าเฮ้ยมันต้องมีหน้าบ้านมีหลังบ้านมีนักแข่งมีทุกอย่างเราก็ต้องไป set up ระบบให้ใหม่ ก็เลยจัดสรรปันส่วนจนจนรู้สึกว่าเฮ้ย ถ้ามันจะสำเร็จอะมันต้องไปใน direction นี้ทิศทางนี้นะใครที่เข้าใจ ก็ เลือกบทบาทหน้าที่ของตัวเอง
ครับ
นะครับก็เลยเอ่อ อยู่ในจุดที่ เราเริ่มต้นแบบเข้มข้นอะ ว่าให้ชี้ชัดไปเลยว่าถ้าอยากไปต่อมันต้องไปแบบนี้ทุกคนก็เลยรู้สึกเออโอเคสบายใจบางคนบางคนก็รู้สึกว่า ซีซั่นนี้บอกว่าอยากเล่น ตอนแรกบอกไม่อยากเล่นแล้วไม่อยากเล่นอีกแล้วแล้วก็ไม่อยากเล่นอีกแล้วบอกว่า ไม่ได้ ไม่งั้นเพื่อนก็ปรับตัวมึงลำบากเลยมันอ่ามัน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 ต้อง
เลือกแล้วก็ต้องแบบอ่า
เนาะนิดนึงซึ่ง เอ่อ สิ่งที่ยากในตอนนั้น เอ่อผมว่ามันคือเรื่องของอีโก้ด้วยส่วนหนึ่ง นักกีฬาเก่งๆทุกคนนักกีฬาที่ประสบความสำเร็จทุกคนส่วนใหญ่จะมีอีโก้อยู่ นะครับก็จะมองว่ากูยังดีพอกูยังเก่งพอ กูทำอะไรก็ถูกกูทำอะไรไม่ผิดกูเป็นแชมเปี้ยนมาแล้วอะไรเงี้ย บางคนก็จะมี อีโก้แบบนั้นอยู่เราก็ต้องค่อยๆลดอีโก้ของเขาลงมานะครับค่อยๆชี้ทางให้เขาไปทำสิ่งที่เขาชอบสิ่งที่เขาถนัด หรือยอมรับ <coughs> ในเรื่องของ การเปลี่ยนผ่านเปลี่ยนถ่าย
ครับ
นะครับก็ ลำบากในช่วงแรกเพราะว่าเราก็เพิ่งเข้ามาบวกกับเขาก็ยังไว้ใจไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์ ใช้เวลา นะครับแต่โชคดีเราได้สปอนเซอร์อย่างตอนนั้นเรามี Pop Pop ทำแพลตฟอร์มเป็น โอ ที พี แพลตฟอร์มพอดี อยากจะโปรโมทคอนเทนต์ในของเราในแพลตฟอร์มของเขาก็เข้ามาสนับสนุน ก็ ช่วยเราได้เยอะครับตอนนั้นพอปให้เราไม่ต้องเดินคนเดียวเดียวดายเนาะ
ครับ
ซีซั่นแรกมีอะไรพอปคามิโนซันคามิโนซันก็ ที่ฉีดคอ ก็ถือว่าโอเคครับต่อยอดมาแต่ปีแรกนี่ ผลงาน แบบ แต่เอาตรงอ่ะ แฟนๆดื่มด่ำกับการที่ Bacon Time กลับมาอยู่ใน Pro League ได้ดู
กลับมา
Bacon Time แข่งใน Pro League มากกว่าที่จะไปโฟกัสเรื่องผล
อืมแค่เห็นก็ใจฟูแล้วเดี๋ยวเรื่องอื่นเดี๋ยวค่อยแบบค่อยๆ
เออ
set up ไปเออ
จริง เรารู้สึกว่าเออโชคดีนะแต่เรารู้อยู่แล้วมันมีความคาดหวังแต่แฟนคลับเบคอนโอ้ยไม่เป็นไรไม่เป็นไรเราเพิ่งกลับมาเราก็ไปอย่างนี้ไปก่อนก็ได้รับได้อะไรก็ได้อะ
ครับ ครับ
เออกลับมาก็ดีแล้วอะไรเงี้ยได้เจอได้เห็นได้พูดคุย ก็เลยเอ่อช่วยได้เยอะ เราซื้อเวลาได้เยอะในช่วงปีแรกกับการปรับเปลี่ยน เนาะมัน มันยากเหมือนกัน ปีแรกที่ทำอะครับมันต้อง ซ่อมก่อนนะเนาะ
อ่า
มันต้องซ่อมก่อน แล้วปีสองถึงได้สร้างเริ่มสร้าง จริงๆหมูหวานจริงๆผมว่าเป็น key แล้วก็ฟันเฟืองสำคัญดอกหนึ่งของ Bacon Time เหมือนกัน จนมาจุดถึงจุดเปลี่ยนที่เราจะต้องไม่มีหมูหวานแล้ว แต่ว่าจริงๆ เราไม่ได้เพิ่งมาแบบหุนหันพลันแล่นแล้วตัดสินใจแบบ เลิกทำเถอะเลิกทำเถอะ จริงๆอ่ะถ้าพูดแบบตรงๆนะหูคนที่ทำทีม พับ จี มา แวบหนึ่งของเจ้าของทีมอ่ะมันมีความคิดที่อยากจะเลิก มาก่อนหน้านี้แล้ว แทบทุกคน